ส่องลุคไปเที่ยวทะเลต่ายชุติมาที่สาวๆแห่อวยยศชมกันทั้งโซเชียล เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่สวยมากๆสำหรับต่ายชุติมาทีปนาถเราจะเห็นผลงานของแม่อยู่เรื่อยๆและจะเห็นความสวยสดใสผ่านโซเชียลอย่างอินสตาแกรมส่วนตัว แอท ไทย ดอท จุติมะ ซึ่งไม่ว่าแม่จะมาในลุคไหน ก็สวยเป๊ะไปหมดจนหลายคนต่างชื่นชมล่าสุดเมื่อแม่ไปเที่ยวทะเล หลายคนคิดว่าผู้หญิงไปเที่ยวทะเลต้องบิกินี่เท่านั้นแต่สำหรับแม่ต่ายเธอไม่ต้องบิกินี่แต่ก็สวยและแซ่บมากเวอร์เช่นกัน ทำแฟนคลับแห่ชมทั้งบอกว่าเป็นผอยอที่ไปทะเลแล้วแต่งตัวเรียบร้อยมากๆๆค่ะ แค่ยีนขาสั้นเสื้อหลวมสวมสบายมีแว่นกันแดดซักอันกับรองเท้าคีน เท่านี้แม่ต่ายก็สวยคับโลกแล้ววอวอแม่ต่ายดูสวยเป็นธรรมชาติมากๆๆเลยค่ะลุงข้างบ้านชะเง้อมองมาดูแอบส่องลับเปล่า สวยย้ายแบบไม่ต้องโชว์เยอะค่ะเป็นต้น